ສະບາຍດີ LT Vision ลาวเตรียมสร้างโรงกลั่นน้ำมันกำลังการผลิต 1,000 ล้านลิตรต่อปี เมื่อไม่นานมานี้ครับท่านพรประเสริฐธรรมวงศาประธานบริษัท Energy Development เปิดเผยครับว่าทางบริษัทเตรียมสร้างโรงกลั่นน้ำมันที่มีกำลังการผลิตสูงถึง 1,000 ล้านลิตรต่อปี ซึ่งโครงการก่อสร้างแปรรูปน้ำมันดังกล่าวอยู่ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแขวงคำม่วน มีพื้นที่ 23 เฮกตาร์ โดยรวมโรงงานโกดังน้ำมันและก็กิจการอื่นๆ มูลค่าการก่อสร้างทั้งหมด 100 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยจะเริ่มลงมือก่อสร้างเร็วๆนี้ครับ คาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 15 เดือน โดยจะทำการแปรรูประยะที่ 1 จำนวน 120 ล้านลิตรต่อปี ในระยะที่ 2 โดยมีเป้าหมายสูงสุดที่ 500 ล้านลิตร และ 1,000 ล้านลิตรต่อปี ในระยะที่ 3 หรืออีก 5 ปีข้างหน้า โดยมีดีเซลกว่า 80% และเบนซิน 15% และน้ำมันเตา 5% คาดครับว่าการก่อตั้งโรงงานครั้งนี้จะช่วยให้สามารถปรับโครงสร้างราคาน้ำมันได้ถึง 7-12% ซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันถูกลง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี